ตกเย็นไม่ได้เลยเอาอีกแล้วไอ้บรรเจิดเตรียมเรือขึ้นรถอีกแล้ว
กิจกรรมเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวให้เขาไปลองปั่นๆทั้งรอบหน่อยครับค่อยมารับเมียไปไม่ค่อยไว้ใจดูแลเมียผมได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้เรือเป็นเครื่องเรือเป็นอะไรไม่รู้นะคะ โอ้โหลอยเลยอะตัว โอ้โห
ได้ตัว
สบายเลยอะ หลังคาก็ดีอะมันล่มอะ มาตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ตกเย็นไม่ได้เลยเอาอีกแล้วไอ้บรรเจิดเตรียมเรือขึ้นรถอีกแล้ว
กิจกรรมเยอะเสียเหลือเกินสองลำเลย
ว่าวันนี้ทำไมถึงเอาไปสองลำ
อยากรู้ว่าลำนี้ถ้าขี่คนเดียวเนี่ยมันจะไปดีไปแรงไปเร็วแค่ไหน
ยังไม่เลิกล้มโปรเจกต์อีกเหรอ
อยากจะแข่งกับลำอันนี้
เรื่องของเรื่องอ่ะเดี๋ยวให้เมียมันขับด้วย
หรือว่าพี่ชาติอยากจะลองเครื่องเฉยๆโบโยชิ
ไม่พี่อยากแค่อยากลองเครื่องแต่มาร์กอยากแข่ง
เอาเป็นว่าขึ้นมานั่งคุยบนรถไหมพระอาทิตย์ไม่รอเราเดี๋ยวก็มืดอีก
เดี๋ยวให้เมียขับ ไปคุยบนเรือไปคุยบนเรือไหม
เออ ไปคุยบนเรือไหม
ตอนนี้ทุกคนอาจจะงงสงสัยว่าตอนนี้คือพี่ยิ้มเขาได้เครื่องเรือแล้วติดตามในช่อง
รถไหม
yimnoi yimyai ว่ามันมายังไงอะไรยังไงแล้วกันตอนนี้มีครบแล้วทั้งเรือทั้งเครื่อง
น้อย ใช่ ถูกต้องครับนี้ก็เลยจะเอาไปลองเอาไปขี่ทั้งสองลำเลยมีลำหางยาวกับลำ outboard เดี๋ยวไปขี่เล่นกันตรงนี้ดูว่าใครมันจะแรงกว่ากันไปดูกันเลยไป
ตอนนี้นะคะเราก็ออกเดินทางและที่สำคัญเลยต้องขอบคุณนะคะพี่พลอยและเพื่อนของพี่ยิ้มนะคะให้การอนุเคราะห์ของเราในการเล่นเรือนะคะไปฝากรถแล้วก็ไปลงเรือตรงนั้นเพราะว่ามันง่ายสะดวกที่สุดแล้วตอนนี้นะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะ
แล มเจ๊พลอย ห่างจากบ้านเราประมาณ500 เมตร
คอนเทนต์วันนี้ก็คือตัวจะไปแข่งเรือกัน
เอาไปลองว่าใครมันจะวิ่งดีกว่ากันแต่ว่ายังไงเอาบอร์ดมันวิ่งดีกว่าอยู่แล้วแหละ
ใครจะวิ่งดีกว่ากัน เอาบอร์ดมันก็ต้องวิ่งดีกว่าอยู่แล้ว
ใช่
ตอนนี้พี่ชาติก็อยู่ข้างหลังนะคะนั่งไปกับเรือนะคะ
ดูพวกมันนั่งหน้ากันหมดกูนั่งเรือซ้อนเรือไปเลยไงสุดยอดปะล่ะ เอาไปทิ้งสองลำนั่งคนเดียวแม่งสองลำเลยนี่ ว้าเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ว่าเรือมันจะแรงขนาดไหนไอ้สองลำเนี้ยไปครับ
ไปไงอะดูข้างหน้าดิ มีแต่สีเขียวอะ
เฮ้ยแต่โชคดีที่น้ำขึ้นไม่เป็นไร
โอ้โห โอ้โห
โชคดีน้ำขึ้น ยังดีน้ำขึ้น
พี่น้องมีหน้าที่ในการว่ายน้ำไปแหวกสวะโอเคปะ
แหวกสวะ ถูกต้องงานของพี่งานง่ายๆทำไมสว่างเยอะจังไงไม่ถึงหน้าสวะเลยนะ
เออเสียวมาก
นี่ฮะ เราถึงท่าน้ำแล้วทุกคนถอยเรือลงไป ไปเอาเรือลงก่อนเอาลำเล็กลงก่อนนี่ลำนี้เป็นลำหากินเราเลยเนี่ยนี่ลำเริ่มต้น ของบ้านออสเลยเนี่ย รู้สึกว่าจะกระตือรือร้นน่าดูนะพวกเราเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ย
เรื่องเล่นเนี่ยโอ้โหถนัดเลยแหละ
สมาชิกเราใส่ชูชีพรอนะ
เตียนทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
เขียนลงไปเลย นั่นแหละ
ตอนนี้นะคะพี่โบก็ใส่เสื้อชูชีพรอเรียบร้อยนะคะขอเอาเรืออีกลำลงก่อนค่ะ
สวยใส่เกียวโฟด้วยนะ
วันนี้คุณรู้สึกไงคะว่าคุณจะลงเรือด้วย
ไม่ได้หลงเขามาช่วยยกเรืออย่างนั้นแหละ
อ้าวเหรอ
เออ
คุณจะเหงานะถ้าคุณอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่ขับรถกลับบ้าน
เอ้าหนีทิ้งเลย
ทิ้งเลย
อะไร
ไปขับรถขึ้นไปเราอะ ใช่ซะเลยเอาละตอนนี้เรือสองลำก็ได้ลงน้ำเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวให้พี่หน่องเอารถขึ้นไปจอดพี่หน่องจอดตรงเนี้ยข้างๆตรงเนี้ยเหน็บไว้อะเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือตรงนู้นเดี๋ยวให้พี่ชาติเอาออกไปก่อนโอเคไปคุยกันบนเรือดีกว่าครับ
เห็นถึงความลำบากลำบนในการเล่นเรือหรือยังคะ เล่นคนเดียวก็ไม่ได้นะต้องมีเพื่อนช่วยยก
ความเสี้ยนเป็นเหตุสังเกตได้
ดูแล้วจำเอาไว้นะคะ
ดูแล้วจำนะครับน้องๆห้ามเสี้ยนห้ามซนนู่น
สายรุ่นนี้เสียบข้างในใช่ไหมครับเสียบนี่เหรอ
ดูนะเดี๋ยวลงไปช่วยพี่ชาติก่อน
นี่ดูสองคนนั้นเขามาจนเขาสนิทกันแล้วอ่ะ
ใช่หัวนี้ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่
เสียบตรงเนี้ย สายมันเสียบตรงนี้
สายขาวเหรอ
ถอดคอออก
อันนี้ก็คือเราต้องเสียบน้ำมันอันนี้คือเรื่องปกติปะเวลาเรา
ไม่ copper ของตัวมันเองยังไม่มาไปสตาร์ท
แต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
ถูกเลย
ลืม
ติดง่ายเนาะ ติดง่ายเนาะ น้ำมันมันเหนียว เดี๋ยวให้พี่ชาติเขาลองครับทุกคน ใส่เกียร์ปึ้งนะพุ่งพรวดเลยนะ
โอ้ยกล้อน่ะ
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวให้เขาไปลองปั่นปั่นทักรอบหน่อยครับค่อยมารับเมียไปไม่ค่อยไว้ใจดูแลเมียผมได้ไหมเนี่ย เอาละ
อันนี้เดินหน้าเหรอ
ดึงหน้าเดินหน้า
กูดูว่าสภาพไม่น่าเหมาะ
ยัง
นี่มึงให้เขาขับมั้งยังมึงสอนเขามั้งยัง
เลยยังเลย
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก first time
สนุกละโชคดีละ
โอเค
เอาละเขาได้ออกสู่แม่น้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วดูท่าเขาจะมีความสุขพอสมควรเหมือนกันแต่ไม่ต้องซื้อนะไม่มีที่จอด
ออกอ่าวแล้ว
ผ่านมาครึ่ง EP แล้วเรือยังไม่ออกดิ
พระอาทิตย์จะตกแล้ว
เออพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยเรามาดูเอาใจช่วยพี่ชาติกันดีกว่าครับกับ first time ครั้งแรก
ตอนนี้ก็เข้าดงอะไรไปแล้วไม่รู้นะตอนนี้พี่ชาติ เอาล่ะตอนนี้
ไปแวะก่อนเลยรอบนึงแวะก็มันร้อนอ่ะ เลยไม่ต้องกลัวไปเลย
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปแล้ว คนเซียนเรืออีกหนึ่งคนค่ะ
เอาชูชีพมาก่อน
แหมดูหน้าตาดูหน้าตาคนนี้
ไหนเนี่ยพี่ชายเข้ามาดูหน่อย
แอคน่าดู ตอนนี้เรือเป็นเครื่องเรือเป็นอะไรไม่รู้นะคะ
พี่ชาติเข้ามาตรงนี้หน่อยขอดูหน่อยเป็นอะไรวะ
ตัวเป็นยังไง เป็นไงอะ ไม่ได้เหรอ พังซะแล้วเหรอ
สงสัยต้องผ่าเครื่อง
ผ่าเครื่องเลยเหรอ วันนั้นโดนสวะปิดที่ไอทางน้ำเข้า ก็เลยเป็นปัญหาเลยค่ะ ตอนนี้พี่ยิ้ม ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันละกัน เซ็งเลยวัยรุ่นเซ็งค่ะ ซ่อมเครื่อง
ซ่อมเรือเองเลยครับ
คาดว่ามันเป็นอะไรอะตัว
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเช็คกำลังอัดเช็คทุกอย่างแล้วโอเคอยู่
นี่ค่ะ นี่คือสร้างภาระนะคะ
ไม่น่าพังง่าย
เป็นอะไรอะตัว
ไม่รู้เลย ก็ว่ามันอยู่บ้านก็ปกติมาลงน้ำมันก็ไม่ปกติ
3 weeks later.
อะตัว
3 อาทิตย์ผ่านไปเพิ่งจะได้เครื่องเรือกลับมาเพิ่งจะซ่อมเครื่องเสร็จ
สรุปว่าเอากลับมาซ่อมเองใช่ไหม
ก็พี่เขาดูให้ส่วนหนึ่งแล้วเราก็เอากลับมาไล่เองส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะลองเอาไปลงน้ำจริงเนี่ยระยะเวลา3 อาทิตย์ที่ถ่ายมา
3 อาทิตย์ที่เราถ่ายมาที่จำได้มาที่พี่ชาติไปด้วย
ใช่
และตอนนี้นะคะ ก็มีหลังคาที่พี่ยิ้มทำเตรียมรอเอาไว้นะคะ มีระบบไฟ แต่วันนี้พี่ยิ้มเขาจะขอไปเทสเครื่องเรือ
เทสไปเทสกันใกล้ๆแถวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าแจ่มถ้าใช้ได้ลงเรือกันเลยดีฟ่าไป
ไปค่ะ วันนี้นะคะ พี่ยิ้มก็จะไปเทส
จะประสบความสำเร็จอีกหรือเปล่า
ถ้าไม่สำเร็จ
เลิก
เลิกค่ะ ขายทั้งลำเลยค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ
3,000 มั้ง
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ 3 อาทิตย์แล้วที่ไม่ได้ลงเรือ ชึบ โอ้โห น้ำเกือบเข้าเรือ อ่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าเครื่องพี่ยิ้มจะได้ไปต่อหรือเปล่านะคะ วันนี้น้ำแบบเป็นเวิ้งเลยผักตบก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มาลุ้นกันนะคะว่าเครื่องเรือลำนี้จะได้ไปต่อ หรือจะได้พอแค่นี้ หรือจะได้ขาย เดี๋ยวเราติดตามเลยค่ะ ตอนนี้ฝนก็ใกล้จะมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเรือดีเดี๋ยวพี่ยิ้มเขาจะมารับพี่ชาติกับพี่โบนะคะ ไปลุ้นกับพี่ยิ้มเลย ไปแล้วครับ พี่ชาติ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะ
ได้ขายแล้วใช่ป่ะ <laughs> วนกลับแล้ววนกลับแล้ว โอ้ยสงสารบรรเจิด ได้เครื่องเรือกับเขามาสักอันนึงก็มีปัญหาอีก โอ้ย แล้วความฝั
แค่วันเดียวเอง
นจะไปหาน้องทลันก็ได้ดับสิ้นลงแค่นี้ ขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะคะ ที่กด1มาในวันนั้น คือเวลาเขาเทสเรือมันอยู่แต่ในกะละมังน้ำน้อยๆอ่ะ มันก็ไม่รู้ไงเนาะ
มันเบิ้ลได้อย่างเดียวไงเบิ้ลมันลำเนี้ยมันเบิ้ลติดไงมันเบิ้ลแวดแวดแวดแต่เวลาใช้งานจริงติดโหลดมันไม่มีกำลัง
มันเบิ้ลได้ เวลาใส่เกียร์
มันไม่มีกำลังใช่
เขาก็เลยพี่ยิ้มเขาก็เลยอยากจะมาลองในน้ำว่ามันเป็นอะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ย สรุปแล้วน่ะจะได้ไปต่อหรือเปล่านะคะสำหรับเรือไอของไอ้บรรเจิดเครื่องอันนี้เป็นกำลังใจให้พี่ยิ้มด้วยนะครับ
ฝันสลาย
เราต้องเลิกเล่นแล้วแหละ เอาเป็นว่า EP นี้นะคะยังติดตามกันต่อไปเดี๋ยวมาดูว่าสรุปแล้วนะคะโปรเจกต์เรือของพี่ยิ้มเนี่ยจะยังจะสานต่อจะยังจะซ่อมหรือจะอะไรรอติดตามค่ะวันนี้ขอกลับบ้านก่อนนะ ได้เวลาเฉิดฉายแล้วของบรรเจิดแล้วนะคะ
จะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้เป็นครั้งที่3นะแต่ไม่ใช่วันที่3ประมาณ3 เดือนแล้ว
ตัวเขาพูดจริงๆเอาปะ
ถึงยัง
เขาพูดจริงๆเอาปะ
ฮะ
เขายังไม่เห็นตัวมีความสุขในการตั้งแต่ซื้อเรือมาเนี่ยตั้งแต่ขับเรือยังไม่เห็นอะไรที่มันจะแบบมีความสุขสนุกสนานเนี่ยปวดหัวกับมันอะซ่อมเครื่องเรือบ้างแหละ
เฮ้ย นี่ความสนุกของช่าง
ยังไม่เห็นอะไรที่มันจะ happy ending เลยวันนี้ตัวซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหม
ซ่อมแล้วแต่ไม่รู้หายหรือเปล่า
แล้วจะเอาเรือมาลงรอบที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะ
ลงวัดเลยรอบนี้
รอบนี้มาลงวัดเลย
ให้
เอาแบบโกโก้เลยเหรอ
ไสยศาสตร์ช่วยเลย
ไสยศาสตร์ช่วย
ใช่
มั่นใจแค่ไหนวะเนี่ย
ไม่มั่นใจอาจจะลากความฟรีเดี๋ยวดู
2 เดือนแล้วนะซ่อมมา2 เดือนในคลิปนี้ไม่ได้ลงสักทีนะ เนี่ยพี่ชาติไม่มาด้วยแล้ววันนี้คือเขา
เลิกแล้วเลิกเหลือเราคนเดียวแล้ว
ทุกครั้งอะ ทุกครั้งที่ตัวบอกพี่ชาติปะลงอะไรนะ
ลงเรือ
ลงเรือกัน
ได้
แล้วเป็นไง
ลงไม่ได้โอ้ยนี่จะลงได้ไหมเนี่ย ไอ้สัตว์
เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน
โคตรพ่อโคตรแม่สวะ
คือตัวขายเถอะ
เฮ้ยไม่ได้
ขายเถอะ
เสียศักดิ์ศรี
นู่นแล้วดูสวะเต็มเลย
เฮ้ยฝั่งนี้ไม่มี
อ๋อแต่ยังพอมีที่ว่างอยู่จะลงเรือครั้งหนึ่งสวะก็เต็มแม่น้ำเลยมันเจิดเอ้ยสงสารพี่ยิ้มอะความฝันเขาอะเดี๋ยวเอาเรือลงกันแล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเครื่องเรือจะหายหรือยังนะคะครั้งที่แล้วที่เรือพังก็เพราะผักตบนี้แหละ นู่นค่ะดูฝั่งนู้น
ท่าน้ำวัดเลยนะตัว
แล้วยังไง
รับประกันว่า ไสยศาสตร์ช่วยเราได้
เล่นไสยศาสตร์เลย
เฮ้ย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 
อะไรอะ
เอาขึ้นก่อน
ทำไมอะ
ลืมปิดรูถ่ายน้ำเรือจมไปแล้ว
เอ้า
ดูเดี๋ยวดูที่เรือนะ
ดูมันโอ้โหเกือบจมแล้ว ดูพี่ยิ้มเป็นยังไงล่ะ ล้างไม่ดีตั้งแต่ต้นแล้วตัว เกือบไปละ
ลืม นี่ลืมอุดอันนี้ไงถ่ายน้ำไว้ว่า โถ่เอ้ยเมียน้องใหม่ในวงการต้องให้อภัยหน่อยโถ่เอ้ย
ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
ล้างเรือนี่ล้างเรือ
ไม่ใช่เมื่อกี้ตัวจะเอาลงแล้วเรือจะจมลงแม่น้ำไปแล้วไป ลุยค่ะเป็นกำลังใจให้ไอ้บรรเจิดด้วยนะคะ เป็นไงตัว
เสียงนิ่ม ขอลองหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไง
โอ้โหลอยเลยอะตัว โอ้โห โอ้โหทุกคน โอ้ยแรงแรงแรงลอยเลยครั้งเนี้ย โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ในที่สุดเครื่องเขาก็หายแล้วค่ะทุกคน ปิวเลยอะโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ยตัวมันแรงไปป่ะเนี่ย หน้าเชิดเลยอะ
สุดยอด
ใช้ได้แล้วเหรอ
จะได้ชัวร์
เฮ้ย
ไอ้โหยตัวเขาทำได้
โอ้ยสุดยอด้
เขาทำได
เก่งว่ะ
โอ้ย
เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย
เราก็เป็นช่างซ่อมเรือเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ช่างซ่อมอะไรก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ทิ้งแล้วไม่ทิ้งแล้ว
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึง
ขึ้นมาเดี๋ยวจ๋า
โอ้โหจะร้องไห้
เดี๋ยวพาไป
แรงมากอะ
แรงเลยอะแล้วเสียงนิ่มเลยไหม
เมื่อกี้ แล้วก็ไม่มีควันเลย
ไม่มีควันเลย นี่ติดง่ายด้วย
เออ คือแบบ
นี่ถอยลงถอยหลังดู
กลับมาแล้วอะ
เฮ้ย
คือมันกลับมาแล้วอะ
เฮ้ย
แล้วดูดิ เขาล่มสบายเลยอะ
เฮ้ย
เขานั่งอยู่ในร่มสบายมากเลยอะ
ตัวต้องถูกใจแน่เลย
พี่ยิ้มจะไปแล้วนะครับ
ดูดิ
โอ้โห โอ้มันแรงไปปะเนี่ย เฮ้ยสบายว่ะตัว
เฮ้ย
ทั้งสบายเลยอ่ะเฮ้ยดีอ่ะ
โอเคเลย โอเคเลยตัว
สบายเลยอ่ะ หลังคาก็ดีอ่ะมันล่มอ่ะ เสียงนิ่มเลย
เดี๋ยวขอปรับทีมอีกทีนึง
ควันไม่มี
ไม่มีควันเลย เรือสว่างเต็มเลย
สว่างเต็มเลย
เออจะได้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวติดสว่างกันสองผัวเมีย
นี่ค่ะทุกคนโอ้โห สว่างเต็มเลย เรือไปได้แต่แม่น้ำไปไม่ได้ ตอนนี้เรือไปได้นะคะแต่ว่า แม่น้ำไปไม่ได้เพราะว่าสวะขวางเต็มไปหมดเลยปิดเส้นทางมิดเลยดู กลับมาถึงบ้านแล้ว
บ้านแล้ว
ไหน
เอางี้
ตัวไหนที่ญี่ปุ่นให้เกินมา
นี่ตัวดูนะตัวสตาร์ทให้เขาหน่อย
สตาร์ทเหรอ
เขาอยากให้โชว์ว่าผู้หญิงก็สตาร์ทได้เนี่ยตัวแค่ดึงอันนี้ นะ
อ๋อ
ผู้หญิงยังสตาร์ทได้อะ
ก็
ง่ายเลยแหละ
ง่ายง่ายง่าย
ตอนนั้นอ่ะที่มันบอกแบกบอกแบกก็มีอันนี้เว้ยไดอะแฟมแผ่นไดอะแฟมน้ำมันมันไม่ปั๊มน้ำมันเข้ากาส่วนหนึ่งก็คือทำให้วอดไม่มีมาลินไหนมีให้เราเลยสั่งแม่งจากจีนเลยสั่งเองมาเลย
อือหือ อือหือ ตอนนี้เปลี่ยนไดอะแฟมมาหนึ่ง
ใช่แล้วก็หัวเทียนก็เปลี่ยนใหม่เลยหัวนกกระจอกเปลี่ยนใหม่เลย
เปลี่ยน ใหม่ทุกอัน
รั่วเพราะว่าจับแล้วไฟดูดก็ไม่หายเปลี่ยนใหม่หมดแล้วก็ไม่หายไม่รู้เป็นไร
แล้วที่ไปช่างที่ไปหาช่างแล้วช่างเขาบอกว่าตรงไหนบ้าง
พี่ช่างอ่ะเขาก็จะไล่ให้แต่ว่าเราเกรงใจพี่โต้คืองานเขาเยอะ
อืม อือหือ
เราก็บอกเดี๋ยวเราเอากลับมาไล่เองเขาก็เปลี่ยนไดอะแฟมให้เราไม่คิดตังค์ด้วยขอบคุณมากเลยขอบคุณครับขอบคุณพี่โต้ด้วยแล้วก็ไม่หายควันขโมงเลยเพราะว่าไอ้เฮียนี่เขาพัง
อ่ะ เหรอโอ้ขอบคุณค่ะ เพราะว่าอะไร คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะมันอยู่ตรงไหน
ญี่ปุ่นทำเกิน
มันคืออยู่ตรงไหน
มันอยู่นี้เขาอยู่นี้เนี้ยหน้าตาเขาอย่างนี้เลย
มาประมาณนี้แล้วมันทำหน้าที่อะไรแล้วทำไมตัวถึงคิดว่ามันต้องเอาออก
ตอนแรกก็สงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมว่า
อืม
ตัวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยหยิบเปิดออกมาดูข้างในเป็นผ้าเหมือนกันลองรื้อดูหลักการว่ามันทำงานยังไงอะไรเงี้ยข้างในเขาจะมีผ้าเหมือนผ้าขาดน้ำมันออกนี่ก่อนเข้าเครื่องก่อนโดยที่ยังไม่ทำการผสมระหว่างอากาศกับน้ำมันควันขโมงโฉงเฉงท่วม ถ้าไม่ใส่ได้ไหมนะข้างล่างมีแค่วาล์วแล้วก็ทำงานยังไงก็ดูดปุ๊บไอ้นี่เปิดไอ้นี่ปิดไม่ให้น้ำมันไปตรงนู้นอะไรเงี้ยนึกเอาก็เลยลองวนสายพี่โตก็บอกให้วนสายดูซิแล้วก็ลองวนอ้าวใช้ได้ <laughs> แรงเลยญี่ปุ่นทำเกินเฮีย
เออไม่ได้
ไม่ได้แดกผมหรอกได้เวลาออกทริปแบบจริงจังสมจริงแล้วได้ขอบคุณพี่ออสด้วยให้เรายืมเทรลเลอร์มาแล้วก็ทำนี่
สะดวกสบายมากขึ้น
เขาเรียกทำ
ลองฐานลองอะไรประมาณนี้เป็นแท่น
ใช่ ให้เครื่องมันสูงขึ้นมาหน่อยเรือมันจะแรงกว่าเดิมมันจะขึ้นน้ำง่ายมันจะไม่กินน้ำมันอะไรเงี้ยพี่ก็ทำให้ EP นี้ก็เป็น EP ที่สมบูรณ์แบบบรรเจิดซ่อมเองแล้วก็ได้อาจารย์ดีๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆที่มีประสบการณ์แต่เราเอามาซ่อมเอง
ขอบคุณทุกคน ก็ใครอยากให้พี่ยิ้มนะคะเอาเรือลำนี้นะตอนนี้พร้อมและหลังคาก็วันนี้ไปเทสแล้วใช้ดีเครื่องแรงและหลังคามีเรือมีใครอยากให้ทำทริปอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
วิ่งปิวเลยอ่ะ บ๊ายบาย บอกเลยว่าบรรเจิดซ่อมได้ทุกอย่างไง